จีรนันท์แจ้งข่าวล่าสุดปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไม่ธรรมดา แต่งงานกันมาได้กว่า 4 ปี ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้คู่รักยุ้ย จีรนันท์ ทันธนากรก็ได้ข่าวดีพร้อมแจ้งให้แฟนๆได้ทราบว่า เธอบวกฉันเท่ากับเรา 3 คน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุดมีความสุขที่สุดเลย ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่สามีภรรยาทันธนากรกับยุ้ย จีรนันท์แต่ก็ยังไร้วี่แววเรื่องมีทายาทด้วยกันสักที ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่เพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อ วางแผนเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อลุยปั๊มลูกให้สำเร็จในปีนี้ ล่าสุดยุ้ย จีรนันท์ได้โพสต์ภาพอวดที่ตรวจครรภ์กับคลิปอัลตราซาวด์ดูเบบีในท้อง ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเธอบวกฉันเท่ากับเรา 3 คน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุดเลย ด้านทันว่าที่คุณพ่อป้ายแดงออกอาการดีใจไม่น้อยโพสต์ภาพตัวเองอวดที่ตรวจครรภ์พร้อมกับบรรยายภาพสุดที่รัก ถือภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า วันนี้ที่รอคอย เติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลาม